มูลนิธิร่วมกตัญญูนำโดยบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์จัดกิจกรรมทำดีตามรอยพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ เมื่อเวลา 6 นาฬิกาของวันที่ 5 ธันวาคม 2566 ที่สำนักงานใหญ่ มูลนิธิร่วมกตัญญู ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ นายบิณฑ์และนายเอกพันธ์ บรรลือฤทธิ์ พร้อมด้วยนางสาวสกาวรัตน์ สมสกุลรุ่งเรือง เลขาธิการมูลนิธิร่วมกตัญญู และเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญู จัดกิจกรรมทำความดีตามรอยพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2566 โดยมีการมอบเงินขวัญถุงให้กับเหล่าบรรดาคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างในพื้นที่บางพลีและใกล้เคียงรวม 999 คัน คันละ 500 บาท นอกจากนั้นยังมีการแจกไข่ไก่ คันละแผง ผ้าห่ม และเครื่องดื่มคอมมานโดอีกจำนวนหนึ่ง ให้กับคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ บรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มทั้งผู้ให้และผู้รับเป็นอย่างมาก ซึ่งมีคนขับวินจักรยานยนต์รับจ้างมาจอดต่อคิวเพื่อรอรับของขวัญวันพ่อในครั้งนี้ มารับกันตั้งแต่ตี 4ที่ผ่านมา โดยการดูแลและจัดระเบียบด้านการจราจรจากเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรของสภ.บางพลีอย่างใกล้ชิด เพื่อป้องกันอุบัติเหตุและการกีดขวางการจราจร นายสำเริงศรีทอง หนึ่งในคนขับศิลที่มารับของขวัญวันพ่อ บอกว่าตนเองมาเป็นคนแรก รอตั้งแต่เวลาตี 2ที่ผ่านมา หลังจากทราบข่าวดีว่าจะมีกิจกรรมดังกล่าว ซึ่งถือว่าเป็นวันดีและเรื่องดีสำหรับคนขับวิน โดยส่วนตัวแล้วสำหรับตัวเองในแต่ละวันปกติแล้วจะต้องขับวินตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำกว่าจะได้วันละ 400-500 บาท แต่มาวันนี้ถือว่าเป็นการช่วยเหลือครอบครัวคนขับวินได้เป็นอย่างมาก ตนเองรู้สึกดีใจและต้องขอบคุณมูลนิธิร่วมกตัญญู นายบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ได้บอกว่าสำหรับกิจกรรมที่ทางมูลนิธิร่วมกตัญญูจัดขึ้นในครั้งนี้ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรหรือในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่พระองค์ท่านมีพระมหากรุณาธิคุณต่อคนไทยและประเทศไทยนานนับประการจนหาที่สุดมิได้ การให้ทานหรือการมอบความช่วยเหลือให้กับคนไทยด้วยกันเช่นนี้ ถือเป็นส่วนหนึ่งอันน้อยนิดเท่านั้นที่พระองค์ท่านทรงมีพระเมตตาต่อคนไทยเรื่อยมาในอดีต มูลนิธิร่วมกตัญญูซึ่งเป็นองค์กรด้านการกุศลและบรรเทาสาธารณภัย จึงจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา ซึ่งนอกจากจะเป็นการน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านแล้ว ยังเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระค่าน้ำมันค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ให้กับผู้ขับวินรถจักรยานยนต์ในพื้นที่ ได้มีขวัญและกำลังใจในการต่อสู้ และดำรงชีพที่ดีต่อการให้บริการในระบบขนส่งสาธารณะ ส่วนการเลือกช่วยเหลือคนขับวินรถจักรยานยนต์ครั้งนี้ ก็มาจากความต่อเนื่องที่ก่อนหน้านี้ ตนเองเคยมอบเงินช่วยเหลือพี่น้องคนขับรถแท็กซี่มาแล้ว และมีการออกมาเรียกร้อง ให้ช่วยคนขับวินรถจักรยานยนต์บ้าง จึงเลือกวินรถจักรยานยนต์รับจ้างในครั้งนี้ ส่วนครั้งต่อไปยังคงเดินหน้าทำกิจกรรมดีๆ เช่นนี้อย่างต่อเนื่องในวันสำคัญของประเทศไทย ซึ่งนอกจากกิจกรรมในช่วงเช้าที่บางพลีแล้ว มูลนิธิร่วมกตัญญูยังมีกิจกรรมวันเดียวกันที่จังหวัดลำปาง ซึ่งเป็นการช่วยภัยหนาวของพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอแจ้ห่ม ซึ่งก็จะมีการมอบเงินถุงยางชีพ และผ้าห่มคลายหนาวให้กับชาวบ้านในพื้นที่อีกด้วย เดี่ยวสลาวุธคงศิลป์ ภาพข่าว สุกันวลีสุวรรณรายงาน